เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูเซิร์ฟจีนกันนะครับผมเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับพลัง ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ยเขาสู้กันยังไงนะครับแล้วมีจัดทีมอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่ครับเริ่มจากทางฝั่งของฮีโร่ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยเขาจัดทีมอย่างไรบ้างนะครับแล้วพลังเท่าไหร่กันบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟจีนนี้เนี่ยโหสู้กันอลังการจริงๆนะครับและเดี๋ยวเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบเซิร์ฟจีนฉบับย่อนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยพลังจะเฟ้อมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะแต่ที่ผมหยิบยกเป็นเซิร์ฟจีนแบบดั้งเดิมอันนี้เนี่ยเพื่อว่ามันจะเห็นความน่าจะเป็นที่สุดนะครับผมที่ไม่ต่างจากเซิร์ฟไทยมากนะและการปั้นตัวเนี่ยทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับส่วนใครมีรหัสเซิร์ฟจีนฉบับย่อเนี่ยสามารถส่งให้ผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ได้ดูกันนะครับหลายคนก็ถามผมมาเยอะมากนะครับว่าราชาเกลืออย่างผมเนี่ยเติมที่ไหนนะครับคุ้มง่ายและปลอดภัยที่สุดนะครับแนะนำเว็บ cgcthailand นะครับผมซึ่งเป็นเว็บที่เติมง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะวิธีเติมนะครับก็ใช้แค่ True Wallet นะครับผมกับ ยู ไอ ดี และ เอส ไอ ดี เท่านั้นเองนะเนี่ยครับเราก็เข้ามาที่ True Wallet นะครับผมและเลือกที่มันเขียนว่าส่งซองของขวัญนะครับใส่ยอดจำนวนเงินนะครับติ๊กเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมกรอกจำนวนคนที่รับซองนะครับกดสร้างซองจดหมายเลยครับปึ๊บแล้วเราก็กดยืนยันเลยนะครับปึ๊บก๊อปลิงก์นะครับจากใน True Wallet เมื่อกี้นะครับเอามาแปะนะครับผมและกดยืนยันการทำรายการเลยครับนี่สำเร็จแล้วครับเราก็จะได้เครดิตมาเติมเกมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวละครสี่ทีมสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมอ่าคนแรกนะครับจะพลังอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะครับผมโอ้โหนี่ครับซอมบี้แมนนะครับผมซิลเวอร์แฟงนะครับผมกระบองเหล็กโอ้โหกระบองเหล็กนี่พูดแล้วช้ำใจนะเป็นตัวที่น่าสงสารตัวหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> ไม่เข้าเซิร์ฟสักทีนะครับผมเลื่อนไปแล้วเลื่อนไปอีกนะครับแล้วก็มีซูเปอร์ดาร์กนะครับมีกาโร่กาโร่นี่ก็ตัว damage หนักหน่วงมากๆนะครับแล้วก็จะมีแฟตประกายแสงนะฮะอ่าส่วนอีกทีมนึงเนี่ยจะพลังอยู่ที่สิบเก้าล้านนะครับผมโอ้โหค่อนข้างเยอะพอสมควรนะมันนี้ยี่สิบเกือบยี่สิบล้านนะคะอีกแค่ไม่กี่แสนนะครับผมโอเคตัวนี้เนี่ยก็จะมีซิลเวอร์แฟงนะครับมีซอมบี้แมนโอ้โหและแถมยังมีตัวกากห้อยมาตัวหนึ่งให้ด้วยนะครับเป็นตัวที่ปั้นหลอกๆมานะครับเอามาให้ทีมครบนะครับตัวนี้เนี่ยผมเห็นหลายคนนะเอามาใส่กันเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะมีกาโร่นะครับผมมีซูเปอร์ดาร์กนะครับแล้วก็มีคิงนะครับโอ้โห damage ค่อนข้างหนักหน่วงครับทีมนี้อ่ะมาดูอีกคู่หนึ่งดีกว่านะครับในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะจะพลังอยู่ที่สิบสามล้านหกแสนนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีซิลเวอร์แฟงนะครับมีซอมบี้แมนโอ้แล้วก็มีไอตัวเมื่อกี้นะครับที่เขาใส่ห้อยทีมมาเป็นตัวฟรีนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาปั้นเป็นกรอบแดงเป็นตัวหลักเลยนะครับน่าจะเป็นหนึ่งตัวที่โหดนะครับผมว่าน่าจะโหดนะไม่งั้นเขาไม่ใส่มานะ <laughs> ปั้นกรอบแดงขนาดนี้น่าจะโหดจริงครับแล้วก็มีเมทัลไนท์นะครับมีซูเปอร์ดาร์กโอ้โหซูเปอร์ดาร์กนี่เรียกได้ว่าปั้นได้ยาวๆนะครับต้องบอกเลยนะแล้วก็กาโร่นะครับอ่ะอีกอีกทีมนึงเนี่ยก็จะ พลังอยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับผมจะมีคิงมีซอมบี้แมนโอ้โหเนี่ยดูใช้แต่ไอตัวนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ห้อยมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีซิลเวอร์แฟงนะครับมีซูเปอร์ดาร์กแล้วก็มีกาโร่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูศึกดวลกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคู่ชิงนะครับผมคู่ชิงเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเนี่ยครับ พลังสิบสี่ล้านนะครับที่มีตัวห้อยเลเวลยี่สิบห้านะครับกับอีกคนนึงพลังสิบเก้าล้านครับตัวห้อยเลเวลยี่สิบห้าเท่ากันเลยนะครับผมสิบสี่กับสิบเก้าล้านเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการต่อสู้เนี่ยจะห่างกันขนาดไหนนะพลังห่างกันหลายล้านขนาดนี้นะฮะ อ่ะเริ่มกันเลยครับผมมาครับ จังหวะนี้คิงได้เปิดก่อนนะครับผม เปี้ยงไหมดูดิเลือดลดเท่าไหร่เปี้ยงโอ้ลดไม่เยอะครับไม่เยอะถือว่าปั้นมาดีครับ ยังดีว่าสามารถต้านทานและทนทานได้นะโอ้ยแต่ว่าคิงโดนตีสวนกลับนี่เกือบหมดหลอดเหมือนกันนะครับ ปึ้ง ตายไหมคิงโอ้โหเรียบร้อยครับหายไปสองนะครับ โอ้โห damage หนักจริงๆครับเอาคิงเอาคืนบ้างครับดูคิงฝั่งนี้ครับจะเป็นยังไงปึ้งโอ้โห พระเจ้าไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย โอ้โหอย่าวัดกันที่ภาพภายนอกนะครับ ดูครับแต่ก็ไม่แน่ครับ late game อาจจะโดนคืนครับกาโร่มาแล้วครับเปียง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 โอ้โห แรงเหมือนกันครับต่างคนต่างแรงนะครับโดนไปคนละหนึ่งหนึ่งเสมอกันไปฮะ <laughs> เหลือสี่เท่าอุ้ยเหลือสามแล้วครับ โอ้โหโดนคืนครับตบมือที่หลังดังกว่านะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเหลือสองโอ้โหขนาดซิลเวอร์แฟงเขายังตีแรงเลยนะครับทำเป็นเล่นไปนะ โอ้โหดีครับซุปเปอร์ดาร์กตีไม่เข้านะครับอืมโดนคืนครับโอ้โหซุปเปอร์ดาร์กทีเดียวตายเลยครับ พระเจ้าแรงจริงๆครับ ดูครับอีกรอบหนึ่งปึ้งเปี้ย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 งอื้อหือ ยังทนอยู่ครับซิลเวอร์แฟงกับกาโร่ฝั่งตรงข้ามยังทนอยู่ครับซอมบี้แมนล่างชายหาดเอาคืนครับผมเปี้ยง ล่วงไม่ล่วงครับโอ้โหยังเหลือรอดอยู่ครับ ซิลเวอร์แฟงอึดจริงๆครับผม มาแล้วครับดอกนี้เป็นไงครับใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โหยังรอดครับ โอ้โหยังรอดยังรอดอยู่ <laughs> โอ้โหดีแหละครับโดนแล้วดอกสุดท้ายเปี้ยง เรียบร้อยครับผมโอ้โหก็แพ้ไปนะครับโอ้โหแต่ถือว่าโหดมากๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเปิดก่อนเนี่ยโอ้โหได้เปรียบจริงๆครับแต่เสียเปรียบตอนหลังนะฮะ <laughs> โหดจริงครับทีมฮีโร่ที่โหดจริงโหดเลยแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งทีมปีศาจกันบ้างดีกว่านะครับ ทางฝั่งทีมปีศาจเนี่ยคู่สี่ทีมสุดท้ายนะคู่แรกนะครับนี่จะมีราชาน่านฟ้าเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าปั้นกันแทบทุกทีมทุกคนจริงๆนะเพราะมันตัวละครมันค่อนข้างมีประโยชน์ในการ boost damage และลงบอสนะครับเขาเลยปั้นทิ้งๆกันไว้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของด้วงนะครับดรจีนัทโบลอสนะครับโกเคสึนี่เป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆนะใครเก็บไม่ทันกาโร่เนี่ยเก็บรอโกเคสึหรือกิโลกิโลก็ได้นะครับผมโหดพอๆกันนะเนี่ยแล้วก็มีกิโลกิโลนะเป็นหนึ่งตัวที่โหดมากๆยืนโหดเลยแหละอ่ะสิบสองล้านนะครับพลังนะส่วนอีกคนนึงเนี่ยอีกทีมนึงเนี่ยจะพลังอยู่ที่สิบห้าล้านสิบหกล้านนะตีไปเลยมีกิโลกิโลนะครับมีด้วงนะแล้วก็มีเมลซาการ์ดนะครับผมแล้วก็โกเคสึและโบลอสนะครับโอ้โห ห้อยตัวเลเวลหนึ่งมาครับดูครับโอ้โหขนาดไหนอ่ะ <laughs> เรียกได้ว่าเล่นห้าคนดีกว่าห้าตัวดีกว่านะไม่ถึงหกนะเพราะมันเป็นตัวเลเวลหนึ่งนะครับนี่แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งเนี่ยจะพลังอยู่ที่สิบล้านนะครับก็จะมีด็อกเตอร์จีนัทนะครับมีด้วงมีราชาน่านฟ้ามีโกลิบาสนะครับมีโกเคสึและกิโลกิโลนะครับอีกทีมหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่พลังสิบสามล้านนะห่างกันสามล้านเลยนะครับก็จะมีโกลิบาสเหมือนกันนะครับมีด้วงมีราชาทะเลลึกนะครับมีเกโลกิโลมีโกเคสึและวัคซีนแมนนะครับผมอ่ะมาดูที่คู่ชิงกันนะครับคู่ชิงเนี่ยก็จะเป็นทีมของที่เขาห้อยตัวระดับกากมาหนึ่งตัวนะครับผมกับอีกทีมนึงเนี่ยจะพลังอยู่ที่สิบสามล้านนี่ขนาดเขาห้อยตัวกากมานะพลังสิบหกล้านนะครับกับสิบสามล้านนะครับผมสิบสามล้านหกตัวกับสิบห้าล้านห้าตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมเขาจะประมาณไหนนะครับในการสู้กันนะฮะอ่ะเริ่มเลยครับดูครับว่ายืนได้นานขนาดไหนนะไอหัวเหม่งตัวเนี่ย <laughs> เปี้ยงโอ้โหไปก่อนเลยครับยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยยังไม่ทันได้เห็น skill เลยนะ <laughs> ไปง่ายเหลือเกินนะครับก็เขาก็จงใจให้เหลือแค่ห้าตัวอยู่แล้วนะใส่มาฟรีตัวหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะประมาณไหนนะความโหดนะครับ อืมโอ้โหนี่ครับโกเคสึเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับที่ยืนดีนะครับแล้วก็ damage หนักด้วยนะครับผม เปี้ยงโกเคสึใส่คืนครับเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้โหดูครับ แทงนี่ยืนกันขาสั่นนะครับทำเป็นเล่นไปนะแทงยังขาสั่นได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห โบร้อยก็เจ็บหนักครับ ตีเจ็บหนักจริงๆกระดูกแทบแตกนะครับ ดวงยังไงครับเปี้ยงเปี้ยง โอ้โหไม่สะกิดเลย <laughs> ต่อยอย่างนี้นี่เกาให้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่สะกิดเหมือนกันนับต่อยธรรมดานะครับ อุ้ยราชาทะเลลึกตายเลยครับโดนสะท้อน อืมวัคซีนแมนยังทำหน้าที่อยู่ครับตีไม่เข้าเหมือนกันนะครับวัคซีนแมนดวงนี่ถือว่าอึดมากๆเลยแหละ ดวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำนะครับให้ปั้นยาวๆไปเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ดูครับโอ้โห โกเคสึนี่ซัดทีนี่นี่กระจายทั้งทีมนะครับ damage ไม่แรงมากแต่ก็เจ็บปวดอยู่นะครับและแถมมันเป็นตัวที่อึดอะมันคือมันอึดเลยอะตัวเดียวได้ถึงสองตำแหน่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับในการเสียตั๋วดำเพื่อสุ่มหามันนะฮะ โอ้โห โบลอสยำใหญ่ครับ วัคซีนแมนนี่ก็เหมือนเป็นตัวฟรีเหมือนกันนะครับทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ เอาง่ายๆคือห้าต่อห้าแต่พลังห่างกันประมาณสองล้านนะครับ ยังยืนอยู่เนี่ยครับอึดมากๆนะครับอึดเลยแหละ ดูครับโกเคสึดอกนี้ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ย เรียบร้อยครับโกเคสึฝั่งซ้ายตายไปแล้วนะครับโบลอสยังไงครับ จะสามารถหวังผลได้หรือเปล่าครับรอบนี้ ดูครับ โบลอสตีด้วงตายนะครับผมโอ้โหใช่เล่นๆที่ไหนล่ะ ปั้นดีๆนี่ก็หูด้วงขาหักได้เหมือนกันนะครับ สองต่อสามนะครับตอนนี้แต่ระยะหวังผลนะน่าจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับเพราะฝั่งซ้ายยังมีตัว damage จัดนะครับที่เป็นตัวหวังผลโบลอสนะครับผมและมีด้วงนะที่ยืนอึดมากๆนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยไม่มีตัว damage จัดเลยนะครับจะมีก็แต่โกเคสึนะครับที่อาจจะเป็นสกิดได้นิดๆหน่อยๆอ่ะแต่ไม่ได้เป็น damage จ๋าขนาดนั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอึดและยืนหมดเลยนะแถมวัคซีนแมนมาหนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยครับวัคซีนแมนเฝ้าไปอินก่อนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> ดวงจัดคืนแล้วครับอือหือทน damage ไหวหรือเปล่าโกเคสึ เหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับเกโลเกโลนี่ก็แทบจะหมดหลอดอยู่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ยังไงครับเกโลเกโล อือหือไม่สกิดนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นใครครับโกเคสึหรือเกโลเกโลนะครับรอได้เลยนะครับเนี่ย มาครับชาร์จตัวไหนเอ่ยโกเคสึนะครับผมจะอยู่ไหมจะรอดไหม เรียบร้อยครับผมอันนี้ไม่ต้องดูแล้วนะครับรู้ผลทันทีแล้วแหละ <laughs> เรียบร้อยครับก็พ่ายแพ้ไปนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ไม่ได้โอเวอร์เกินไปพลังไม่ได้เวอร์กันเกินไปนะครับผม ก็อยู่ในขอบเขตนะที่พอรับได้นะครับเนี่ยครับก็สำหรับใครที่เล็งนะครับว่าจะปั้นตัวไหนอยู่เนี่ยก็ลองเอาไปปั้นดูลองเก็บวางแผนดูนะว่าจะสุ่มเอาตัวอะไรบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ